มันทำอะไรกันวะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮีย
อ่าสวัสดีครับสวัสดี
ครับ อ๋อ พอดีผมมาป้ายประกาศนะครับ รับจำนองขายฝากนะครับ
ค่ะ
อ๋อ ผมเคยได้ยินมานะ
พอดี อ่าครับผมครับ
ค่ะ
อันนี้น้องเป็นทุนเองหรือเปล่าเนี่ย
อ่าไม่ใช่ครับพอดีผมเป็นนายหน้าทำ
อะไรนะ หาทุน
ใช่ใช่หาทุนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ้าวโหช่วงนี้เงินผมเหลือๆเลย
โอ
อ๋อเพื่อนเขาก็บอกว่าพอจะมีนายทุนที่รับขายฝากพวกโฉนดที่ดินพวกบ้านไหมฮะ
้
อ่า
หลายๆคนทุกวันนี้เขาก็ต้องการสภาพคล่องเฮีย
แล้วถ้าเกิดผมสนใจเนี่ย
นะครับ
เป็นในทุนให้พวกเราเนี่ย
ครับ
ผมจะได้อะไร
ได้ปันผลดอกเบี้ยเนี่ย 15%ต่อปีครับ
ฮะฮะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ
15%ต่อปี
เฮ้ยคุณพูดเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เอาจริงๆเฮีย
จริงๆค่ะ
ชัวร์ๆเลยนะครับ เราก็ต้องทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมานะเฮีย
โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นะครับแล้วมันมีระยะเวลาให้เขาไถ่ถอนได้
ค่ะ
ผมมีเงินอยู่ร้อยล้านนะ
โอ้โหอะไรนะคะ
เนี่ย
อ่าถ้าผมมาลงกับคุณนะ
เฮีย เท่าไหร่ล้านนะคะ
ร้อยล้าน
โอ้โห
ตาตา
ผมได้สิบห้าล้านถูกไหม
ถูกต้อง
ใช่ค่ะห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีใช่ค่ะ
ถูกต้องปีโอ้โห ไม่น้อยเลยนะ
ผมสนใจ เดี๋ยวคุณไปคุยรายละเอียดกับผมที่ออฟฟิศพรุ่งนี้
อ๋อ ได้ครับเฮีย
ได้ค่ะ
ได้ครับเฮีย
นะ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณเฮียมากๆเลยนะครับ
อ่าโอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับเฮีย
อ่าโอเคโอเค
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขออนุญาตโทรไปหาเฮียนะครับ
อ่า ได้ได้ได้
ได้ครับ
Good job.